เพราะว่าสาวคนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะสูญเสีย
อุ้ย น้องสาวอันเป็นสุดที่รักน้องมายใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
นะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มาทำให้หลายๆคนตื่นตัวในเรื่องของการขับรถมากยิ่งขึ้นนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องรวมถึงครอบครัวของสาวมิ้นเองด้วยนะคะก็บอกว่าครอบครัวเขาก็
เรื่องมาก ครับ
มีบทเรียนเรื่องของการขับรถด้วยนะคะรวมถึงจริงๆแล้วเนี่ย ดูสิดูภาพครอบครัวเขาสิมัน
มันกำลังไปได้ดีอ่ะนึกออกปะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
หน้าที่การงาน
หน้าตาน่ารักมากคือหนูไม่เคยเห็นภาพชัดๆของเขาอ่ะ
สวยจะตายน้องสวยมาก
โอ
น้องสวยจริง้
ย
น้องสวยมาก
เราก็อย่างที่บอกว่าคุณพ่อก็เตรียมจะปั้นเข้าวงการนะเพราะว่าคือจริงรอคงรออายุอานามแบบอีกนิดนึงอ่ะเพราะว่ายังเด็กอยู่อ่ะ
คือ คือน้องเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาคุณน้องเนี่ยรับงานอีเวนต์ด้วยนะ
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของ
เอ็ม ซี อย่างเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้นมั้งคิดว่าประมาณนั้นนะเพราะว่าก่อนวันที่เขาเสียชีวิตตอนเช้าเนี่ย
อืม อืม
ตอนบ่ายเขามีงานอีเวนต์ด้วยนะ
ไม่ได้
เออแล้วเรื่องของเรื่องก็คุณพ่อเนี่ยได้วางโปรเจกต์ไว้สองเรื่อง
อืม
<coughs> เรื่องหนึ่งก็อาจจะเล่นเป็นตัวสองตัวรองอีกเรื่องหนึ่งจะเล่นกับพี่สาวด้วย
อืมอืม โอ
เอ้อเสร็จมันเป็นอย่างนี้เลย
นั่นแหละซึ่งทางตรงนี้นะคะน้องมิ้นเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตนเองก็สภาพจิตใจโอเคขึ้นบ้างแต่ว่าเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ยังคงทำใจไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็ ต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะน้องมิ้นอืม
ก็แง่เนาะใช่นะฮะก็ เรื่องของเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วต้องต้องใช้เวลาในการเยียวยาใช่นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปฟังน้องมิ้นหน่อยละกันนะฮะเกี่ยวกับเอ่อ
ต้องทำใจยอมรับอืม ค่ะ
หลังจากที่น้องสาวเสียชีวิตลง
ค่ะ
ยังไงบ้างกับครอบครัวครับ
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งที่สุดในชีวิตนะคะจริงๆแล้วมินว่ามันก็ เติบโตขึ้นเท่านั้นเองค่ะคุณเราคนเราเจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตก็ค่อนข้างจะถ้าเราถ้าเรารู้จักใช้มันให้ดีมองมันในมุมที่ดีถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดหรือเจ็บเป็นเรื่องที่เลวร้ายแค่ไหนถ้าเรานำมันมามองในทางที่ดีมันก็ เป็นบทเรียนที่ดีในชีวิตเราสามารถจะสร้างสรรค์อะไรจากมันได้แน่ๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็เช่นกันค่ะพยายามที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของตนเองแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้น แต่มีบางบางวันก็หัวเราะหัวเราะสนุกสนาน มีช่วงเวลาดีๆแต่บางวันกลับมาก็นั่งร้องไห้กันสองคนก็มีมันก็เป็นช่วงเวลาที่ สภาพจิตใจยังยังต้องคงต้องใช้เวลามากกว่าสองอาทิตย์อะค่ะหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักเดือนหรือน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นไม่ทราบแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะอย่างแรกหนูทำให้เขาเห็นชัดเจนว่าหนูเข้มแข็งพอเขาไม่ต้องเป็นห่วงหนูเพิ่มอีกหนึ่งคนเท่าที่ทำได้ก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเท่าที่หนูทำนะคะก็คือเรื่องนี้ เป็นเรื่องปกติธรรมดาคือทุกคนบ้านไหนในโลกใบนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยประสบเรื่องนี้ทุกบ้านมีคนเสียชีวิตอะถ้าเรามองมันเป็นเรื่องปกติถ้าเรามองมันอย่างเข้าใจเมื่อไหร่เราจะไม่เจ็บปวดกับมันนะแต่เราสามารถจะมองมันในมุมที่ดีขึ้นได้แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างอย่างเข้มแข็งต่อไปได้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเราได้เจอประสบการณ์ที่เราที่คนอื่นไม่เคยได้เจอคุณพ่อจะค่อนข้างกังวลกังวลเรื่องนี้โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะก็จะ จะโทรถามกันตลอดว่าไปยังไงถึงไหนยังไง แล้วหนูเนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่ปกติโดยปกติแล้วเนี่ยขับรถไม่ค่อยมีสติ เวลาขับรถจะต้องโอ้ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อจะกังวลเรื่องนี้
ก็ถูกของมิ้นนะ คือไม่มีครอบครัวไหนนะคะ
ใช่
ที่ไม่มีคนเสียชีวิต แต่ว่าเราขึ้นอยู่กับว่า มันได้ทำใจล่วงหน้ามาหรือยังล่ะ ถูกปะคือถ้าคนป่วยเนี่ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายเนี่ย เราก็ยังพอค่อยๆทำใจกันไป แต่ว่าอันนี้มันก็ฉุกเฉินนะมันอุบัติเหตุเนาะ
ใช่ใช่คือทางพูดถูกก็คือว่าเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นสัจธรรมของชีวิตเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะทำใจลำบากถ้ามัน
อืม
เกิดปัจจุบันทันด่วนไง
อืม
อย่างเคสนี้มันก็น่าใจหายอยู่นึกออกปะล่ะ
อืม
มันไม่ใช่แบบจากไปด้วยวัยอันสมควรหรือว่าอาจจะเกิดจากการที่อย่างอย่างพ่อพี่อ่ะ
อันสมควร ค่ะ
เขาก็ทรงทรงมาหลายปีไงเรารู้ไงก็ก็ทำใจได้
อืม อืม
ส่วนหนึ่งนะฮะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัววัฒนกุลต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ สี่หกสี่สองสองศูนย์อย่าลืมนะคะ
ยังไงเนี่ย
ที่จะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ